สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับบอบูคุยกับประชาชนกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับก่อนที่จะไปพบกับเนื้อหาสาระอันเปี่ยมล้นของรายการของเรานะครับขอเฉลยคำถามเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับ สัปดาห์ที่แล้วถามว่าใครเป็นผู้ทำแฮตทริกให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมที่ถล่มอาร์เซนอล8-2 คำตอบก็คือเวนรูนี่นะครับสำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ครับง่ายๆอีกแล้วครับผลการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับทีมชาติไทยของเรานะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเพิ่งจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติโอมานคำถามคือผลการแข่งขันนัดนี้ใครแพ้ใครชนะออกมาเท่าไหร่เสมอกันไทยชนะหรือไทยแพ้ก็พิมพ์คำตอบกลับมานะครับพิมพ์ ST นะครับเว้นวรรคตามด้วยยามาลูปแล้วก็พิมพ์คำตอบนะครับส่งมาที่ 4890011 สำหรับแขกรับเชิญในช่วงบุคคลสำคัญของเราในวันนี้เป็นใครเดี๋ยวไปพบกับเขาได้เลยครับ ท่านผู้ชมครับแขกรับเชิญในช่วงบุคคลสำคัญของเราในวันนี้นะครับก็ไม่ได้เป็นใครอะไรที่ไหนเลยคือเป็นเพื่อนเก่าของผมเองนะฮะแหมไม่เจอเพื่อนนานเพื่อนพอดีเพื่อนเขาดูรายการบอบูคุยประชาชนเขาก็เลยอยากจะมาออกรายการกับผมและที่สำคัญนี้ไม่ได้เจอมาหลายสิบปีแล้วนะครับก็เลยวันนี้ก็เลยแบบเรียกไง พามาคุยกันตรงนี้เลยอ่ะเป็นไงติง เฮ้ย
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนานนะครับเพื่อนผมเองครับคุณติงเอ้ยเป็นไงบ้าง
สวัสดีบู <laughs> เป็น10 ปีได้ไหม
10 ปีแล้วไม่เจอกันเป็นไงนายสบายดี
อ่า ก็ สบายนะ เห็นนายออกทีวีบ่อยเลย
ขอบใจมากขอบใจมากก็ธรรมดาก็งานการยุ่งเอ้ยเป็นไงบ้างทำงานทำการอะไรอยู่
<laughs> ก็หลายอย่างอะทำหลายอย่างขอบใจนะชวนเรามาออกรายการ
นะ นี่เพื่อนกันไงเพื่อนกันเราก็อยากจะส่งเสริมเพื่อนกันด้วยแล้วเป็นไงนายมีลูกมีเมียมีอะไรเรียบร้อย
มีลูก2เมีย8
โอ้โหเมีย8 คนเลยเฮ้ยทำไมเมียเยอะจังอ่ะ
ก็ ไม่รู้เลยเปลี่ยนไปเรื่อยมันเบื่อง่ายอ่ะ
แล้วสบายดีนะ
เราว่าสบายดีนายก็สบายดีนะ
สบายดีสบายดีเราสบายดี
เห็นได้ข่าวว่าเมียท้องจะคลอดแล้ว
อย่าไปพูดเรื่องนั้นอย่าไปพูดเรื่องนั้นเดี๋ยวเราเก็บเป็นความลับอยู่
อ๋อ เฮ้ยบูเราอ่ะมีอะไรมาให้นายดูด้วยนะ
เอ้ยโอ้ไม่เจอกันนานไม่ต้องเอาอะไรขนาดนั้นก็ได้มาโท
แหมไม่ได้
อะ
นะเพื่อนกัน
เอามาว่าไป
แจ็คเก้
โอ้โห
โอ้โห
อะไรเนี่ยเรานายเอาของมาฝากเราขนาดนั้นเลย
ของเยอะแยะเลย ฮะ
เอาอะไรมาฝากเราอุ้ย
นี่ไงเราเห็น
ไม่ต้องเกรงใจว่าไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ไม่ได้เจอกันนานเรายังไม่มีอะไรให้นายเลย
นี่ บู ไม่ต้องเกรงใจนี่เราเห็นนายมีเรื่องบ่อยแล้วก็บางทีที่บ้านเผื่อว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆมัน
ฮะ
ต้องใช้ไขควงเนี่ย
อันนี้คืออะไรอ่ะ ฮะ
อ๋อ8 in 1
8 ใน 1
อะไร8 ใน 1
คือมี1อย่างแต่ทำได้8อย่างไขควงนี่มี8หัว
อ๋อนี่ไขควงและไขควง
ใช่
ก็ไปขาย
ถูกเวลา
ก็บ้านเรามีแล้วไขควงไม่เอาไม่ต้องเราเก็บไว้เถอะ
ก็นี่พกได้
เราไม่ได้อยากได้เราไม่ได้อยากได้
มันเปลี่ยนหัวได้เปลี่ยนหัวได้
มันเปลี่ยนหัวได้นี่เปลี่ยนหัวบางที ให้ลูกเล่นอะไรได้นี่เปลี่ยนหัว
เอานี่เอาอันเก่ากลับก่อนไปเอาก่อน
เนี่ยแล้วบ้านนายเห็นได้ข่าวว่าไฟดับบ่อย
เออ
นี่ไง
ไม่เจอกันนานแล้วนายรู้ได้ไงบ้านเราไฟดับบ่อย
ก็โอ้มีไฟฉายด้วย
อ๋อมีไฟฉายด้วย
ไม่ใช่
ไฟฉายเนี่ยอ๋อนะอ๋อนะ
ใช่นี่แล้วเว
โอเคโอเค
ลาเล่นกันกับคนที่บ้านนี่ทำให้
อ๋อเอาไปเล่นไปหลอกเด็กได้ด้วย
ไปเล่น
ไหนทำอีกทีดิ <laughs> เอ้ยนายยังมาลง
เอาไว้นายเล่น
นายยังล่าเริงเหมือนเดิม
แน่นอน
นี่ให้เราเหรอ
ไม่3,000
เฮ้ย อะไรอ่ะ
โอ้ ระดับนายซื้อของนี้สบายแล้วเห็น
เฮ้ยไม่บ้านเรามีเยอะแล้วเดี๋ยว
เฮ้ย มันไม่มีไฟฉายรับรอง
โอ้3,000เลยเหรอ
ใช่3,000
แล้วอะไรไปไขควงอะไรเนี่ย
ไขควงนี่ก็ไว้
บ้านเราก็มีแล้วนะไขควงอ่ะ
แต่ว่ารับรองได้มันไม่มีครบ8หัวอย่างนี้หรอกเอาไว้ไขเขยเนี่ย
โอ้โหนายดึงไม่ต้องดึงมาแปดหัวก็ได้
ใช่
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเราอยากคุยกับนายมากกว่าเราไม่เจอกันนาน
อ๋อไอ้นั่นมันไว้ที่หลังก็ได้ไปคุยกันมาเยอะแล้วนี่เห็นที่บ้านนี่รับคนใช้ใหม่เป็นผู้หญิงใช่ไหม
โอเคโอเคโอเค ใช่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 ทำไม
เล็งไว้ใช่ไหม เวลาเดินมานี่ใส่แว่นนี่
อ่า อ่า
มองทะลุ
เอาจริงเหรอ
โอ้โห ใหญ่เหมือนเดิมนะ
เฮ้ยนายรู้ได้ไงอ่ะพูดอย่างนี้ดิอายท่านผู้ชมทางบ้านเขา
แล้วมันมีหลายคุณสมบัติด้วย
อะไรยังไง
คือนอกจากจะมองทะลุแล้วบางทีเป็นแว่นที่เปลี่ยนนิสัย
เปลี่ยนนิสัยด้วยเป็นยังไง
ไปแล้ววะ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยมี
ถ้าเอาแล้วเนี่ยถอดแล้วเป็นไง
ทำให้เกิดความห้าวขึ้น เฮ้ยบู
เฮ้ยอ่ะ
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนนิสัยขนาดนั้นเลยเด็ดมากเลยอ่ะ
ไอ้ไง มันไม่ใช่ว่าลองกับเราอย่างเดียวแล้วนิสัยเปลี่ยนกับใครก็เปลี่ยน
เฮ้ยเพราะว่าเราเวลาเรามีเรื่องเราจะได้ใส่แว่นได้ไง
มันจะกล้าได้นั่นเดี๋ยวลองดูลูกน้องเราดีกว่าแจ็คเก้เอาลองหน่อย
อ่ะ เอาเป็นไงเป็นไงเป็นไงดู
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
นั่งทำไมเนี่ย
นี่มันต้องอย่างนี้
อ้าว
หยุดเลยเท่นักเหรอ
เห็นไหมพวกเดียวกัน
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
แล้วมึงเนี่ยมึงยืนนั่งทำไมเนี่ย
อย่างนี้เลย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ย
ดูนาฬิกาดิเท่เหรอเนี่ย
เฮ้ย
ดูไทยสีเหลืองสีแดงโอ้ช่องไหนกันแน่เนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นๆ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
จ้องไทยอะไร
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เอาวะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เห็นไหม
เรียบร้อยไปเลย
เรียบร้อยไปเลย
เฮ้ยนี่เวลาสมมติเวลาเราอยากจะมีปัญหาแบบว่า
มีเรื่องใส่แว่นนะมีเรื่องแน่นอน
เวลามีคนมาขับปาดหน้าเราเราไม่ยอม
ใส่แว่นเลย
เวลาแท็กซี่มาด่าเราอย่างเงี้ย
ใส่แว่นเลยคุณ
ใส่แว่นเลยไหนเราใส่ดูหน่อยดิเดี๋ยวนะ
หมูเลยใส่แว่นเลย
โอ้ยเราไม่เคยเห็นเลยอย่างเงี้ย
ดูดิ
เฮ้ยมีปัญหาเหรอมีปัญหาเหรอมีอะไรวะเฮ้ยอะไรเนี่ย
เห็นเรา
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลย
ใจเย็นใจเย็น
เอาแว่นออกเอาแว่นออกเอาแว่นออก
ดีกว่ามาเลยดีกว่ามาเจอกันเลยดีกว่า
เดี๋ยวก่อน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 มีอะไรมา
เอาแว่นออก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 
โอ้โห
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
บอกแล้ว มันของ นี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ของดีของดีเก็บไว้ไหนป่ะ
เฮ้ยโอ้โห
ห้าวขึ้นมาเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเป็นงี้เลยเหรอ
ไหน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 เอาแว่นคืนมาก่อน
เฮ้ยเพื่อนเราเป็นงี้เลยเหรอ
โอ้ตายแล้ว ไม่น่าเชื่อเปลี่ยนนิสัยได้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยมีปัญหาอะไร
ใช่ ยังยอม
คนละ คนละอันกันเหรอ
อันนี้แว่นนาย
ฮะ
อันนี้แว่นนาย
ครับ
โอ้โห
เอ้ย
นี่
ไม่น่าเชื่อ
จริงๆแล้วเนี่ย
เออ
ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ย 38,000ของนายนี่คือ
เฮ้ยแต่ เท่าไหร่
เรารู้จักกันมานาน 37,000
โอ้โหลดโอ้โห
ลด100,000
ลดให้เยอะเลยเพื่อนกันเฮ้ยแต่เราก็ไม่ค่อยอยากมีเรื่องกับใครหรอก
100,000 เฮ้ยควรจะมีไว้
เวลาไปใส่แล้วจะมีเรื่องมัน บางทีเนี่ยเรา
โอ้นาย
ให้อภัยกันดีกว่าเราแกล้งมัน ไม่เสี่ยงดีกว่าปลอดภัยฮะ
ใส่เนี่ย เราว่านายใส่เนี่ยเอาไว้ทะเลาะกับเมีย
โอ้โห
จะได้กล้าเถียงกล้าอะไรมัน
ใส่เมียเราแล้วถ้าเมียเราไปใส่ไม่หนักกว่าเดิมเหรอ
ไหนแจ็คกี้ไหนลองใส่อีกทีดิ
อ๋อ โอ้โห
เฮ้ย
เออโอ้โหของขึ้นอีกแล้ว
ดูดิ เนี่ยกล้องเนี่ยถ่ายดีๆเลยดิมองเห็นหน้าพี่เขาชัดที่ไหนเนี่ย
ของขึ้นอีกแล้ว เฮ้ยถอดก่อนถอดก่อนติงถอด
ถ่ายแล้วเลย
พอ
ก่อนถอดก่อน
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหไหนใส่อีกทีนี่ใส่อีกทีนี่
เป็นไง
โอ้ โอ้ยโอ้โห มุกเดิมอีกแล้ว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 
เล่น นี่
มุกเดิมอีกแล้ว
เห็นไหมนี่เราก็เอามาให้นาย
เล่นทุกวันเลยอะ
บู
ไอ้มุกอะไรเนี่ย
เราจำได้นะนายเล่นมา2 อาทิตย์แล้วเนี่ยที่มีอันเล็กๆเนี่ยอันนั้นไม่สะใจนี่สะใจป่ะเวลาตี
เออ โอ้โหอันนี้เอาไว้ออกรายการเลย
เอาไว้หวดเลยนี่นายไว้ใช้แล้วพวกเราเห็นมันเล่นทุกเทปเลย
โอ้โหนี่มันเหมือนงวงช้างเลยนะ เออ
12,000
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยวเราให้
เฮ้ย
ทีมงานเราไปเอาท่อแอร์ที่ไหนมา
อุปกรณ์นายทำเรื่องเบิกเรื่องจิ๊บจอยนะหูรายการนายบอบู๋คุยกับประชาชน
เฮ้ยโอ้โห
12,000รวมกับแว่นก็เท่าไหร่50,000
เฮ้ย
เกือบ 50,000
ตกลงนายมาขายของเราอ่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยวมีแต่ของดีๆมาให้นาย
เราไม่เจอกันนานเนี่ยเราอยากจะคุยกับนายมากกว่าว่า
เยอะแยะโหนายทำบอลเฮ้ยนายทำบอลเว้ย
ที่ผ่านโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวติ่งเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยนายทำบอลนี่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มียังโปรสตาร์
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับนายต่อเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยเรานายไม่ขายของแล้วนะเดี๋ยวเราอยากจะคุยที่ว่าเราอยากจะให้ท่านผู้ชมรู้ว่านายหายไปไหนมา
มันไม่ใช่ขายของเราอยากให้นายได้สิ่งดีๆ
นายยังเป็นนักเขียนยังเป็นคอลัมนิสต์อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เราอยากให้นายได้สิ่งดีๆ
พักกันสักครู่เดียวครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมเคลียร์กับเพื่อนแป๊บหนึ่งครับ วันนี้ผมยังนั่งอยู่กับเพื่อนเก่าของผมไม่เจอกันมา10 ปีแล้วคุณติง
อ่า
นะกลายเป็นโอ้ติ่งขายตรงเลยอะอะไรอะเรา
โอ้โห อย่าเรียกอย่างนั้น
นายเดี๋ยวก่อนนะพูดตรง
ฮะ
นายไม่ใช่คนเดี๋ยวอย่าเพิ่งขายเราขอร้องนายไม่ใช่คนแรกนะเมื่อก่อนเพื่อนเอามาที่บ้านเลย
เหรอ จริงอ่ะใคร
ชื่อเอ
ทำไมมันทำไม
มาถึงเราก็นึกว่าโอ้ยบูกินเหล้าดีกว่าอะไรไม่ใช่เลย
เหรอ
เอาน้ำยาขัดส้วมเอาแปรงสีฟันเอายาสีฟันอะไรมาให้เราไม่เอามาขายแล้วก็มาชวนให้เราสมัครเป็นชมรมบางทีเรา100 เสร็จ
เอามาขาย โอ้โห ค่าสมาชิก
ค่าสมาชิกแล้วก็บอกว่าถ้าแล้วก็มาอธิบายยืดยาวแล้วนะเอาแผนภูมิชาร์ตอะไรมาบอกว่าถ้านายมีเครือข่ายเดี๋ยวนายจะรวยขึ้นเรื่อยๆนายแนวเดียวกันเลยใช่ไหม
โอ้สบายเลย แต่เราก็เพิ่งไปขายเอมาก่อนมาหานายเนี่ย
เอาเอแต่เอมันก็เป็นนะ
ก็เราโอ้โหเราเพิ่งขายไป
เฮ้ยเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านเขาอยากจะถามนายนิดนึงนะครับไปพบกับ
ขายไม่แบตไปอันนึง หรอ
คำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะครับช่วงมีปัญหาเจอบูได้ครับ
ถ้ารู้ว่าจะพูดนานๆอย่างนี้ทำไมไม่เตรียมน้ำมาล่ะคะ
คำถามแรกเลยอะนายทำไมนายไม่เอาน้ำมาเลยจะคุยกันอย่างเงี้ย ขายน้ำไปเลยหรือเอาน้ำมาให้เราด้วยดิคอแห้งนายอธิบายนายไม่เหนื่อยเหรอ
น้ำเหรอ
เออ
เอามาเปล่าแจ็คกี้
เออ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
อ๋อ
น้ำมหัศจรรย์
มีเปล่า อ๋อเนี่ย
อ๋ออ๋อ
กินก็ได้ล้างส้วมก็ได้
อ๋อนี่น้ำมหัศจรรย์
ล้างก้นก็ได้
น้ำประเชงหรือเปล่า
ล้างหน้าก็ได้โอ้โหยิ่งกว่าป้าเทงอีก
อันนี้ประเชงอีกเหรอ
อันนี้น้ำจุลินทรีย์นี่
โอ้โหไม่ขายแพงอีก
6,200ดื่มได้เลย
โอ
ดื่มแล้วนายจะเหมือนเป็นยาอายุวัฒนะ
้ โอ้ไม่เอาไม่เอาไปดูคำถามที่สองคำถามที่
ถ้าพี่ได้มงกุฎเพชรแล้วพี่อยากจะได้มงกุฎอะไรอีกต่อคะ18มงกุฎหรือเปล่าคะ
สองนี่เขานายได้มงกุฎอะไรแล้วเนี่ยมงกุฎเพชรมงกุฎอะไรอะ มงกุฎเพชรนายได้ยัง
มงกุ ฎเป็นแพลตินัมแล้วก็ประดับเพชร
เอาเป็นแพลตินัมเลยแพลตินัมนี่ดูบอลคู่เล็กๆได้ด้วยนะ
ใช่ทุยไม่ใช่
เออ
BBC แล้ว
แล้วได้ไงก็เราอยู่เนี่ยแหละ
อ๋อช่องนี้ไง
ทูวิชั่นไม่ใช่ทีวีซี
ทูวิชั่นใช่ใช่โอ้เราลืมไปเพราะตอนเราเริ่มขายแล้วตอนนั้นยังเป็น
ครับ
UVC อยู่ตอนนี้เป็นทูวิชั่น
เอา ตอนนี้นายเป็นแพลตินัมแล้วแล้ว
แพลตินัม
มีสูงกว่าแพลตินัมไหม
ก็ไม่มีนะในบริษัทนี่เราใหญ่สุดแล้วเนี่ย
ใหญ่สุดเลย
นี่เราลงมาเองเลยนะนาย
เหรอ
นี่
เอา
หนังสือเนี่ย
นี่อะไรโอ้มีชาร์จมาอีกแล้วโอ้โหไม่เอาเลยเห็นแล้วตกใจเลยอะ
โหนาย
เราเคยเจอแล้วเราไม่ชอบเลยเพื่อนเราเปลี่ยนเพื่อนเรานี่เพื่อนเราเนี่ยพอไปทำอย่างเงี้ยเปลี่ยนนิสัยทุกตัวเลยอะ
นี่ ไม่โอ้โหเรายังนิสัยเหมือนเดิมรักนายเหมือนเดิม
แทน เว้ยไม่จริงอ่ะเพื่อนเราแทนที่จะเนี่ยเหมือนนายเลยแทนที่จะคุยกันเงี้ยเออเฮ้ยถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงมาไงมันกะจะขายของมันกะจะเอาเราเป็นเครือข่ายอย่างเดียวเลยมันเป็นใยแมงมุมมันอะไรพวกเนี้ย
นี่ เฮ้ย เราเป็นห่วง นายนี่
แล้วมันก็มาพูดอะไรระดับทองระดับ
ระดับทองระดับเพชรนี่นาย
อะไรเนี่ย อะไร
หนังสือ
โอ้เราดูไม่รู้เรื่องอ่ะ
คู่มือการเป็นพิธีกร
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
โหนายจะเก่งกว่านี้
โอ้ไม่เป็นไรหรอก
เอาหน้าเอาไปอ่าน
เราไม่อยากเก่งกว่านี้แล้วแค่นี้แล้วแค่นี้รายการเราก็จะแย่แล้ว
เราแถมให้ฟรี อาทิตย์ที่แล้วเห็นบอกมีขมิบ
นั่นแหละ
เหรอ
แล้วไม่มีใครเซนเซอร์โดนด่าเลย
ก็นายไม่อ่านเขาบอกว่าห้ามถ้าเกิดว่า
โอ้
จะให้รายการมีขมิบตูดจะต้องเซ็นเซอร์
ไม่เราเห็นหม่ำทำ
ตูด
เหรอ
400ชิงล้าน
ตูดพูดไม่ได้
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับเปลี่ยนครับ
เปลี่ยนเป็น
ทวารหนัก
หนักกว่าเดิมอีก
ก็นั่นแหละ
ก็เนี่ยนายไม่ยอมอ่านคู่มือเขามีคู่มืออยู่เป็นภาษาอังกฤษด้วยภาษาจีนก็มี
คำเพราะ โอ้ยไม่เป็นไรหรอก
ปกติเราขาย 2,000 เราให้นายฟรี
โอ้ยฟรีเหรอเฮ้ยแต่ไม่เอาเราไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณนายว่ะ
เอาทางนั้นก็ 1,800
โอ้โห1,800ก็เกินไปโถนาย
โหไล่นี่ยาวป่ะนี่เห็นนายสนุกกับมันมากเลย
ไม่เดี๋ยวเราให้ทีมงานเราไปตัดท่อแอร์มาก็ได้อันเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ท่อแอร์โหนายพูดอะไรอย่างนั้นนี่มันที่ตีเขาอุปกรณ์นี่เขาผ่านเวทีอะไรต่างๆมาเยอะแยะเวทีตลก
ท่อแอร์เนี่ย โอ้ยไม่เอาหรอกนี่มันใหญ่ไป
แล้วมันป่ะ
จ้อนช้าง
ฮะ
เขาเรียกว่าไอ้จ้อนช้าง
นี่ นาย
อะไร
ติ่ง
ฮะ
ทุกวันนี้รายการเราก็ไม่ค่อยได้รีรันอยู่แล้วนะ
จอติด
พยายาม
จออยู่ในตารางข้างๆกันแล้วขา
ถูกต้องพยายามทำให้มันดูดีหน่อย
โหแจ็คกี้นายมันอะไรอย่างเงี้ยไปเปลี่ยนชื่อมาใหม่
เอาเปลี่ยนเป็นอะไร
ไม่เรียกว่าจ้อนช้าง
อะไร ฮะ จ้อนช้างเหรอ
จูบูจูบู elephant
เปลี่ยนเป็นงวงช้างอะไรอ๋อจูบูจูบู elephant
elephant elephant เอามา
ฮะ
12,000
ไม่เอาไม่อย่าไปอย่างนี้เลยไม่เอา
นี่ นายจริงก็ ผ่อนก็ได้นะ
โอ้อย่าเลยผ่อนมันเอา
4 งวด ถ้านายซื้อใน10
นี่
นาทีนี้เราแถมให้อีกงวงหนึ่ง
โอ้ โหนี่ซื้อ40 นาทีแถมอีกงวงหนึ่งด้วยเหรอ
เออ ใช่เอาเปล่า
โอ้โหนี่เราเหมือนที่เราดูไอ้พวกนี้เลยนะ
อะไร
ไอ้จาร่าจอร์จอะไรพวกนั้นน่ะ
นั่นแหละมันเอามาจากเราเราเป็นต้นแบบ
เอามาเอาที่นายเป็นต้นแบบเลย
วิ่งเน็กไทเนี่ยเปลี่ยนได้แล้ว
เอ อ
โถ่แมงมุมนี่เขากี่ภาคแล้วไม่เอาแล้ว
เขาสร้างภาคใหม่อยู่นะ
ไม่เอามีเยอะแยะ
โอ้ตายตายตายมันดีเลยอ่ะ
เอาไหมเน็กไทเอามาป่ะเอาป่ะ
ไม่เอาอ่ะ
<coughs> นี่นายซื้อมาล่ะ
ไม่นายเดี๋ยวเรา
นี่เอาไปตัด
โอ้โหอะไรเนี่ย
อันนี้ก็เป็นผ้าที่เราทำมาพิเศษเอาไปทำอะไรก็ได้เป็นเชือกพิเศษมันสามารถขยายเป็นเน็กไทได้เอามาไปตัด
เชือก โอ้โหนายนี่สุดยอดเลยเป็นอะไรนะระดับแพลตินัม
เมตรละ20,000
ฮะ
เมตรละ 20,000
โอ้ยเดี๋ยวก่อนไปทำอีกคำถามหนึ่งท่านผู้ชมกันนะเขาถามนายมาเนี่ย
โอ้ หรออะไรอ่ะ
ทำไมพวกขายตรงต้องพาไปอบรมด้วย ไม่เข้าใจจริงๆ
ต้องมีการอบรมกันด้วยเหรอต้องมีพาไปเข้าค่ายสัมมนาหรือยังไง
อ้าวมันต้องมีค่าใช้จงค่าใช้จ่ายแล้วก็เรียกเขาสัก300นะเราไปเข้าค่ายเพื่อที่ให้เขาได้ซึมซับว่าวิธีการขายถูกต้องเป็นไง
อ๋อ อ๋อ
เราไปเป็นวิทยาทานบ่อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
วิทยากรไม่แก้เลย
อ๋อ
เราไปเป็นวิทยากรให้น้องๆเขาบ่อย
วิทยาทาน
มาทีนี่ 3,000 คน
อ๋อ เหรอ
อบรมเนี่ย 3,000 คน
ไม่ใช่เมื่อกี้ที่เราไม่แก้นี่เรามึนอยู่ไงเรามึนอยู่เรางงอยู่เรา
ก็ใช่โอ้นี่ฉันว่านายไม่ค่อยสบายแจ็คกี้มีอะไร
มีไหมมียาดมไหมมียาดมไหมเราไม่ค่อยสบายมียาดมไหม
มียาดมไหม เอ้ยยาดมนี่เอาของเราดีกว่า
อ๋อนี่เรียกอะไร
อ๋อนี่ อันนี้เขาเรียกว่า เปลือกส้มโอแต่ว่าที่เขาขายกันทั่วไปเนี่ย30-40 บาท
อ๋อ อ๋อไหนเขาเราดมหน่อย
มันเป็นเปลือกส้มโอที่ธรรมดาแต่นี้
อ๋อ เอ้ยทำไมไม่มีกลิ่นเลยเอาเหรอ
คนละด้าน นายดมด้านนั้นของนายนี่โง่วะเนี่ยนี่
อ๋อ <laughs>
เปลือกส้มโอเนี่ยอันนี้เรามาจากป่าหิมพานต์ 6,500
โอ้โหแพงอีกแล้ว
โอ้โหนี่นายดมไปก็300 แล้วนะ
เดี๋ยวขอเราดมหน่อยแล้วมันปวดหัว
เป็นไงดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม
ไม่เราไม่พูดตรงนะติ่ง เอก็โดนล้างสมองมาอย่างนี้คนหนึ่งแล้วนะเราแบบ
ใช่
เราพูดตรงเรารับไม่ได้ว่ะเพื่อนเป็นอย่างเงี้ย
นี่ดมจริงเนี่ยนี่นายดมจริงนี่หมดไป1,000 กว่าแล้วนะ
เพื่อนทำไมเพื่อนเราต้องเป็นอย่างเงี้ยทำไมต้องมาอะไรมาไปทำไมไปขายตรงแล้วมันต้องมาอะไรกับเพื่อน
หรอ อ้าว
กันเนี่ยมาเจอกันเนี่ยต้องคุยกันสิดีๆสิ
เป็นห่วง เฮ้ยเราเป็นห่วงนายไม่งั้นเราไม่มาหานายหรอก
ไปกินข้าวกันไปถามสารทุกข์สุขดิบกันมาคุยกันว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเป็นไงมาไงมั่งไม่ใช่ว่า
ข้าวนี่กินมาทุกวันแล้ว
มาเจอ10 ปีปุ๊บมาถึงมาปุ๊บมาขายของมาชวนเข้าสมัครเสียค่าสมัครอะไรเอางี้
อะไร
เดี๋ยวเราคิดดูก่อนเดี๋ยวไปพักกันอีกสักช่วงหนึ่ง
ไม่ต้อง เดี๋ยวค่อยคิดนี่อันนี้ทีเด็ดเลยนายทีเด็ดเลย
เอาละเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น อะไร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 
ยา
อะไรอีกอะ
ไวอาก้าผสม
ปู่เจิ้งสิวเจนเจียวหนังเปล่า
นั่นแหละเจียวหนังนั่นแหละผสมหลานกุ้ยด้วยเอาไหมเม็ดหนึ่งรับรองนายแข็งถึงเช้า
อ๋อ เหรอโอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้รายการเราก็แย่กว่าเดิมอีกนายมาทำงี้กะธรรมดาเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องพวกนี้นะ
ไม่เอาหรอ อันนี้ เรา
อ่ะ
กั่นไม้นายเลยนะผสมมาเนี่ย
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวช่วงหน้าคุยกันอีกทีดีกว่านะโอเคเดี๋ยวพักกันอีกสักครู่เดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
อ๋อได้ โอเค
อะไร
ฮะเอาไหม
ท้ายของรายการแล้วนะครับผมยังอยู่กับเพื่อนเก่าไม่เจอกันมานานมาก10 ปีแต่เพื่อนผมเปลี่ยนไปครับท่านผู้ชมครับ
เปลี่ยนที่ไหนยังหล่อเหมือนเดิม
โอ้โห ไม่ใช่ครับไม่เจอกันนานแทนแล้วเราจะคุยกันดีๆบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยมา
อ้าวแล้วนี่เราคุยกันเราทะเลาะกันเหรอ
นายมาขายของอย่างเดียวเลยอ่ะนายเปลี่ยนไปนายไปโดนล้างสมองมาหรือเปล่า
ไม่ได้ขายของนี่ เรามีอย่างหนึ่งให้นายดู
อะไร
เพื่อนของแจ็คกี้คนหนึ่งลูกน้องเรา
มีลูกน้องมาอีกคนนึง
อีโตเกียว นี่
ขายขนมโตเกียวเหรอ
ไม่ใช่
อะไรนี่เป็นเบาะ
abdominizer
abdominizer บ้านป้าบ้านป้าแกสิโด
เฮ้ย
abdominizer มันต้องนี่อย่างนี้
โถ นายอย่าเห็นว่าในสิ่งที่มันเห็นนี่มันไม่ใช่มันมีดีกว่านั้นถ้านั่งลงไปเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อะ เหรอ อ๋อเหรอ
พรุ่งนี้นายลดกิโลหนึ่งซิกแพคขึ้นเลย
เป็นเครื่องออกกำลังกาย โอ้โห
โอ้เยี่ยมมากเลย
เป็นไงล่ะ
โอ้โห